อ่ามาอยู่กับผม ซี โอ นบ Multi-X อีกแล้วครับทรันนะครับผมแล้วก็หนีไม่พ้นกันรถโฟล์คลิฟท์ Heli นะครับ รหัสอะไรครับโย
ซี พี ซี ดี สองห้า คิว หนึ่งสาม เค สองครับ
อ่า ซี พี ซี ดี สองห้า คิว หนึ่งสาม เค สอง นะครับผม เอ็ม สามร้อย
เอ็ม สามร้อย
นะครับอ่า ก็เหมือนเดิมครับ test ให้ลูกค้าดูแล้วขับวนๆหน่อย จะเห็นว่านะผมข้างหลังเรานะผมจะมีมือสองด้วยทางขวามือนี่ขวามือผมนะก็จะมีพวกอารมณ์อะไรอยู่ทางนั้นหมดเลยข้างหลังของผมอ่ะก็จะเป็นโซนซ่อมของทางอ่าช่างเรานะผมช่างเราจะมีอยู่สองส่วนนะออกไปซ่อมหน้างานลูกค้ากับซ่อมในโกดังนะผมบางอย่างต้องกลับมาซ่อมโกดังจะไวกว่าก็จะกลับมาซ่อมโกดังนะผม ส่วนอ่าตัวที่เห็นนี้ ตัวที่เห็นนี้เป็นตัวดีเซลนะผม ตัวดีเซลแล้วเป็นเครื่อง นี่เครื่องคอมมันเร็วเนาะ นะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องเลย อ่าคอมมันเร็วครับ
ครับผม
สี่ ซี สอง หัวฉีด Bosch เยอรมันนะครับผมตัวนี้ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับผมลูกค้าที่ชอบนวัตกรรม
ใช่ครับ
ชอบคอมมันเร็วก็จะมาจบตัวนี้กันซะเยอะนะฮะแต่ถ้าลูกค้าว่าดูแลรักษายากนู่นนี่นั่นก็จะไปจบก็ตัวธรรมดาซะเยอะมากกว่าเพราะตัวธรรมดามันก็จะซ่อมง่ายกว่าลูกค้าเข้าใจถูกต้องแล้วเพราะว่าตัวนี้มันจะมีระบบไฟฟ้านิดหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับผมคอยเสียบกระป๋อง อี ซี ยู มันว่ามันมีปัญหาอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่าตัว สองจุดห้า ตันก็จะต่างกันสามตันเล็กน้อยก็คืออ่าตัวตูดตูดสามตันก็จะใหญ่กว่าแล้วล้อสามตันข้างหน้าก็จะใหญ่กว่านะครับผมตัว สองจุดห้า ตันมันจะเล็กกว่าหมดเลยนะฮะแล้วยิ่ง หนึ่งจุดห้า ตันก็จะเล็กลงไปอีก ก็สุดท้ายทั้งนี้นั้น เสาก็จะเปลี่ยนได้สามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมอ่าบอกลูกค้าหน่อยครับพวกเราอยู่ที่ไหนครับผม
ครับ ครับ ครับสาขาที่หนึ่งครับ พุทธมณฑลสายสองครับผม สมาคมปากใต้ครับผม ส่วนสาขาที่สองครับ บางนาตราดกมสิบแปดครับผม อยู่ติดริมถนน ไม่อยู่ในซอก ไม่อยู่ในหลืบ ไม่อยู่ในกล่อง ไม่อยู่ในถุง แต่อยู่ในใจครับผม แต่อยู่ในใจครับผม
โอ้ยมันเสริมด้วยว่ะโอ้โหสุดยอดนะครับผมตามนั้นเลยครับผมยังไงลูกค้าต้องการติดต่อพวกเราเข้ามานะผมโทรหาเรานิดนึงจะได้ไม่ไปผิดสาขานะว่ารุ่นนี้อยู่ที่ไหนเพราะบางทีมันมันมันอยู่ไม่เหมือนกันนะครับผมยังไงเจอกันครับ
ครับผม ครับผม